สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัตตาตัวยกระโทก ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน วันนี้จะมาแนะนำจุดเช็คอินของสำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นสวนหินญี่ปุ่นค่ะ จะจัดสไตล์ญี่ปุ่นเอาไว้ให้พี่น้องมาพักผ่อนนั่งเล่นค่ะ จุดนี้ก็สวยเหมาะสำหรับมาถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะ
สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ รับผิดชอบ ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอเสนางคนิคม อำเภอปทุมราชวงศา อำเภอลืออำนาจ และอำเภอชานุมาน มีประชาชนมาใช้บริการเฉลี่ยประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ หนึ่งแสนหกหมื่น แปลง ภายในอาคารสำนักงานมีที่นั่งรับรองประชาชนได้ประมาณ แปดสิบ คน นายณรงค์ เมยไทยสงฆ์ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้จัดทำโครงการปรับปรุงสวนภูมิทัศน์ เพื่อให้ประชาชนได้มานั่งพักระหว่างรอรับบริการ โดยเพิ่มจุดเช็คอินที่ดึงดูดให้มาพักผ่อน นั่งเล่น ถ่ายภาพ ทำให้สำนักงานที่ดินมีสีสัน ทันสมัยไม่น่าเบื่อ เหมาะกับยุคโซเชียล ซึ่งเป็นที่มาของการพัฒนาปรับปรุงสวนภูมิทัศน์ ขอเชิญชวนประชาชนที่มาใช้บริการของสำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมถ่ายภาพ เช็คอิน พร้อมกดไลค์ กดแชร์ เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ภาพไหนสวยโดนใจคณะกรรมการ มีของรางวัลให้ทุกเดือน